สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาลอดตลาดนัดครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตัวนี้ก็เปิดทุกวันเสาร์พี่น้องเส้นทางระหว่างปากคาด สู้ไปปากคาดเนาะ
ครับแม่น
อยู่
ออกจากโซ่มาประมาณโลนึง
อยู่คุ้มดอนแดงพี่น้องครับ ตัวแรกแข้งมันครับพอสอเราพี่น้องตัวบอกง่ายเลยควายงามเรา ลูกตัวผู้ตัวแม่พอสอ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้บ้านๆบ่หรือควายงามเขา
ไปโอ้ตะกี้เพิ่นซื้อมาตัวละแสนตัวครับ
โอ้ตัวเป็นแสนเลย
ครับมาได้ลูกน้ำเพิ่นอยู่สองตัว
พ่อ
ตัวที่สองเลย
ครับพ่อลงราคาเพิ่นกับปล่อยออกบาทนี้
ครับมันปล่อยออก
140ได้บ่พ่อสอ
ฮะ
140ได้บ่ครับ
104บ่104นี่สูสีแล้วครับ
บ่ถึงอ่ะใกล้เคียงนะครับเนาะ
ครับใกล้เคียงมาถึงกันเลย
ครับกล้วยเพิ่นถ้ามันอ้วนนี่เป็นตะเบิ่งเลยนะแม่นี่เนาะ
ว้ายเบิดทานแล้ว
เบิ่งบ่จืดเลยเนาะนี่เนาะ
เบิ่งลูกมันรวด
ครับการส่งลูกนี่ถือว่าโอเคเลยเนาะครับเนาะ
ขนาดพอบ้านๆเนี่ย พอมันลูกสอดเนี่ย
เพิ่นนี่ยาวยาวส่ำเนาะนี่เนาะ
ครับยาว
น่าจะลูกหาได้อยู่
ครับประมาณนี้นะ
เนาะลูกหาเนาะ
ท่านหอดบ่ครับสี่หรือมั้ง
ประมาณ4ประมาณหานี่เนาะ
สี่ครับสี่
คันสิได้เนาะ
กล้วยมันเขานั่น เขาซ้ำหลังครับเลย
เขามันยาวซื่อ แม่นี่ส่งลูกดีแล้วก็ยาวพร้อมเนาะพ่อสอเนาะ
ครับ
ลูกสี่ลูกหาคันสิได้ ห้องไว้เท่าใดล่ะพ่อสอนี่
ห้องไว้35ครับ
โอ้ควายเงินแสนน่ะนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ปล่อย35มันจอยน้ำเนาะตัวหนึ่งเนาะพ่อสอเนาะ
ครับครับแม่นเอาห้องราคาพอดีฟังพอดีซื้อเพิ่นซื้อไปเลี้ยง
โอ้ยงามเลยเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องทองนองขาวครบเบิดเลย หนาหนาระลึกพร้อมเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
ถ้ามันอ้วนนี่เบิ่งบ่จืดเลยพ่อสอนี่
โอ้ท่านอ้วนนี่บ่ว่าเลย
เบิ่งบ่จืดเลยเนาะ
มัน
เป็นเอาพี่น้องเอ้ยนี่ผู้ใดอยากได้นี่ครับนี่น้ำพอสอเรานี่
ครับ
ปากคาบแก้วอีกต่างหากบาดนี้
แม่น
เอาโอเคเก็บไปก่อน
เอาหลายอย่างนี่
เบิ่งตัวอื่นเฮาบาดนี้นอนอยู่นี่ก็แม่นบ่พ่อสอ
แม่น
เอาเพิ่นลุกขึ้นซั่วโต เพิ่นนี่ก็สิมีอายุหน่อย
เฮ้ย
ลูกหกลูกเจ็ด
แม่ตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวแม่พี่น้องเอ้ยนี่ สูง130ได้อยู่เนาะพ่อสอเนาะ
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวนี้ลูกตัวแม่บ่นี่
ผู้เบิดครับ
โอ้ลูกตัวผู้สามควบนี่ลูกตัวผู้หมด
ครับ
นี่ตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ลูกเพิ่นตัวใดครับแม่นี่ นี่ล่ะอยู่ก้นนี่วะ
ลูก ตัวนั้นครับตัวนั้น
130
ครับ
ลูกก็อยู่ว่าง7-8 เดือนขั้นสิได้
ครับ
เนาะ คมนี่เดี๋ยวพ่อสอเอาคมนี่ก่อนนี่ปล่อยตั้งแต่ท่วมนี่
ผมนี่เช้าเดียวครับ
โอ้เช้าเดียว
ครับ
โอ้ เอาเบิ่งคมนี่บ่นี่ คมนี่ก็สิสูงกว่าคมนั่นอยู่เนาะ แต่เพิ่นนี่ยาวเด้นี่
ครับนุ่มอันนี้ลูกเขาเพิ่งได้สองตัว
เนี่ย ตัวนี้ลูกสองเนาะ
ครับลูกสอง
เพิ่นมีท้องบ่สามควบนี่พ่อสอ
โอ้อาจจะมีอยู่เด้
พอลูกเพิ่นใหญ่แล้วเนาะ
ลูกป่านนี้มันใหญ่ป่านนี้มันต้องทับมาแล้วแหม
ป่านนี้มัน ครับยังขี้ลายมันก็
ถ้าเจ้าเลี้ยงกล้วยมันอยู่ในคอกต้องมีกล้วยผูกอยู่แล้ว
เนาะ แสดงว่าสามควบนี่เดียวกันบ่หรือคนละคอกมา
คนละคอกครับ อันนี้คอกเดียวกัน
ครับครับ เอาตัวนี้ปล่อยยังไงตัวนี้ โคมนี่
23ครับ
ตัวนี้เพิ่นยาวเนาะเพิ่นยาวเนาะ
ครับ
ซุปหนึ่งของผู้ใดสองเลยสุกบ่
ส่วนของ สุกแม่ของ เอาปัง
อ๋อปั้งกันคู่มีนี่บ่
ครับคุณ
เอาผู้ใดสนใจ ครับ
0930498408 ครับ
ครับผู้ใดจะปล่อยควายก็โทรมาแบบนี้เนาะพศเนาะ
ครับ ปล่อยสิครับสิขายสิซื้อก็โทรมาได้ครับครับ
ครบวงจรครบวงจร เอาโอเคครับมันครับพศครับ
ครับผมขอบคุณ
บรรยากาศพี่น้องซื้อขายงัวควายครับ
ผมนั่นบ่ 23เนี่ย
มาต่อของอาจารย์หมีเล่าส่วนเอื้อยสุกเราบ่ลงพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรหาเราเด้อครับเด้อเบอร์คลิปเก่านั่นแหละ ของอาจารย์มียักโคมยักตัวแล้วครับ
มีสองคมค่ะ
สองโคมเนาะโอ้มีแต่อ้วนๆเลยตัวนี้อันตันเลยตัวนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่ละอัน
ไอตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ค่ะ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ลูกเพิ่น
ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้เนาะ
จ้า
เพิ่นบ่ทายพยาธิให้พี่น้องควายบ้านเฮาครับนี่
จ้า
พอๆกันแม่นว่านี่อัน
ค่ะ
ห้องไว้แต่ละโคมตัวใดอันอาจารย์
ไอสองคมนี่ห้องไว้ใต้เจ็ดค่ะ
27โคมละ18แม่นบ่16 18โคมหนึ่งนะ
12,500
ฮะ27
เว้ยเอ้ย13,500
เออ13เนาะโอ้ยข่อยผมก็ตกเลขพี่น้องเอ้ยนี่ แม่ลูก 13พี่น้องนี่แม่ลูก13,500เนาะ
13,500 จ้า
อันนี้ก็ลูกสอง ได้บ่อาจารย์
มันไม่รู้แท้
ลูกแรกบ่เพิ่นมีท้องบ่คือท้องใหญ่ๆหรือบ่แน่ใจ
บ่มั่นใจไปได้ไหมคะ
เอาคมต่อไปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย คมนี่ก็พอๆกันเนี่ยอายุนี่เนาะลูกสองลูกหนึ่งลูกสองนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ จ้าประมาณนี้แหละค่ะ
ถึง120พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นบ้านๆได้จังหน่อย
เฮ้ย
13พี่น้อง13กำลังเอาขึ้นรถพี่น้องปปสเอาเบอร์โทรอาจารย์มีศูนย์ ครับ ครับ
093-291-5086ค่ะ
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งงัวกันเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งงัวกันพี่น้องครับเบิ่งงัวอาจารย์มีแล้วต่อพี่น้องเรามีมาสองโคมนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ที่ตัวค่ะ
โอ้ตัวนี้ว่าแม่นบ่
บ่ค่ะ
อันนี้ของผู้ใดชนี่
บ่รู้ไหมคะ
อ๋อบ่ ลูกโซ่ตัวหน่อย มาเบิ่งงัวพี่น้องไอ้ถือแพงส่ำใดเนาะ อันนี้มาเพียวๆเลยบ่อาจารย์นี่
ค่ะ
ตัวนี้ก่อน มีลูกมีเต้าบ่บุนี่ครับนี่
มีเขาเจ้าแยกออกไหมคะเขาเจ้า
โอ้เขาเจ้าปล่อยลูกเพิ่นไปแล้ว
บ่ขายลูก จ้า
เดี๋ยวแต่เมียเพิ่นมา
จ้า
หวนๆเลย
จ้า
เป็นไทไงหรือเป็นลูกผสมหรืองูกระทบ
บ่รู้
เนาะบ่ฮู้คือกันเด้อผมบ่ว่าบ่ฮู้พี่น้องเลย
จ้า
เออเบิ่งคร่าวๆตัวนี้ปล่อยจังได๋ตัวนี้
ไอ้สี่ตัวนี่ตัวละ10กับ500ไหมคะ
โอ้ตัวละ10
ค่ะ
10 11นี่เนาะ
จ้า
ไปย่างทั้งผุนก่อนอาจารย์ ตัวนี้ก็10พี่น้องนี่ อ๋อที่โถง่วนเนาะสมัยก่อนเป็นเศร้าเนี่ยนี่เนาะ
จ้า
ตัวนั้นก็แม่นว่านอนอยู่นั่น
บ่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สี่ตัว สี่
สี่ตัวผุนมันวะ
จ้า
ตัวผุนเด้อพี่น้องเอ้ยผุนนั่นตัวผุนตัวละ10ยังต่อรองกันได้อีกอยู่
จ้า
เออเอาโอเคครับมันมันครับอาจารย์ครับเบอร์โทรให้ก้อนอันนี้พี่น้องเอ้ยตัวละ10โอ้ยตัวละ10ตัวละ10ในห้อยยังก็ฮือกเจ้า
จ้า
ครับกันครับ
ในห้อยคำจันทร์เนาะครับเนาะ
เออ
ในห้อยคำจันทร์มี
แม่ลูก
มีอยู่หกตัว
เออ
ตัวนี้แม่ลูกกล้วย
แม่ลูก
งัวกี่บ่คือครับนี่
เออ
แม่นบ่
นี่ละ
งัวกี่เฮานี่เนี่ยน้องงัวบ้านๆเฮานี่เนาะเพิ่นมีท้องบ่ครับตัวนี้
เออ มี
ครับตัวนี้ผู้ใดเอาไปก็คือได้ซื้อสองได้สาม
เออ
ลูกเพิ่นตัวผู้ตัวเมียบ่ครับนี่
ลูกแม่ผู้
ตัวนี้ควมตัวผู้เนาะ
เออ
ซื้อไปอนุรักษ์พี่น้องเอ้ยนี่หายากก็ได้อันไอ้งัวกี้นี่เนาะ
ออหายาก
ส่วนใหญ่เขาจะไปเรียนบามันเรียนบามันเรียนเอ็นดูนี่กันแล้ว อันนี้10หนึ่งเนาะ
เออ
10หนึ่ง
บ่แม่ลูก
แม่ลูก โอ้ยมานี่จะหน่อยจะน้อยเนาะ
อืม
นี่10หนึ่งไอ้โคมนี่ละบาทนี่โคมนี่ก็10หนึ่ง
เออเอา
อันนี้ก็ท้องแม่ท้องกันบ่ครับนี่
บ่มีลูกมีลูก
โอ้ลูกยังน้อยอยู่
ติดคือกัน
แสดงว่าเพิ่นอ้วน
เออใครอยู่ในสมัยเนาะ
มวยกี้พี่น้องเอ้ยนี่10หนึ่งครับนี่แม่ลูกลูกตัวผู้เอายับมาตรงพี่บาดนี่แม่หอยคำจันทร์เฮาตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่บ่นี่
แม่
ตัวแม่ลูกเพิ่นบ่มีบ่หรือตัวนั้น
คือมันมีลูกด้วยกันเมื่อนึงแม่ลูกนี่
โอ้เพิ่นกับแม่ลูกคือกันเพิ่นมีสามโคมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลูกเพิ่นเอาเอ้ยนะยิ้มแน่ครับไอ้สุก <laughs> อันนี้ลูกเพิ่นแต่ว่าลูกตัวแม่
เออ
เออห้องไว้10หนึ่ง
เออ10หนึ่งเด้อ
อ้าวเบอร์โทรศัพท์
บอกโทรศัพท์นะ
มันแพง
เออ
097 228 6414เนาะของเอน่าเนาะของนายคำจันทร์เนาะ
อ่า
โอเคครับมันครับ